สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบรนท์ฟอร์ดก็เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป 3-1 โดยที่วันนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากอานัทดาจูมาครับ แต่ว่าทีมเจ้าบ้านก็มายิงแซง 3 ลูกรวดจากอีวานโทนี่ วิทอรี่จาเนล แล้วก็มาคัสฟรอสครับทำให้จบเกม 90 นาทีเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดครับเข้ารอบชิงในการเตะเพลย์ออฟครับด้วยสกอร์รวม 3-2 นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งสวอนซีก็เปิดบ้านเสมอกับบาสลีย์ไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากแมตต์กริมส์ครับ แต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากคาวลี่วูดรอครับทำให้จบเกม 90 นาทีเป็นสวอนซีที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงฮะ หลังจากที่เอาชนะไปด้วยสกอร์รวม 2-1 และโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศก็จะเตะในวันเสาร์หน้าวันที่ 29 พฤษภาคม 2021 นะฮะ เตะตอน 3 ทุ่มตรงจะไปเตะกันที่เวมบลีย์นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับสวอนซีครับ 1 ใน 2 ทีมนี้จะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษตามหลังนอริชซิตี้และก็วัตฟอร์ดไป จะเป็นทีมไหนก็ตามลุ้นกันได้เลย